สวัสดีครับทุกๆคน วันนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 4 โมง 30 นาทีนะครับ วันนี้ก็เราก็ได้เดินทางไปจังหวัดกระบี่นะครับ เพื่อไปให้ทันทะเลแหวกนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ได้อยู่ทางเข้าบริเวณอ่าวนางกันแล้วนะครับ ข้างทางก็จะเป็นป่านะครับ เป็นต้นไม้นะครับ แล้วก็มีสวนปาล์มเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ถือว่าธรรมชาติร่มรื่นมากนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ได้มาถึงหาดนพรัตน์ธารานะครับ ก็เป็นแลนด์มาร์คนะครับที่เราจะไปขึ้นเรือนะครับ ที่เราจองไว้นะครับ ก็เดี๋ยวเราก็จะไปล่องเรือนะครับ ทริปทั้งหมด 4 เกาะใน 1 วันนะครับ ก็ได้จองไว้นะครับในราคา 2,200 บาทนะครับ มัดจำ 500 บาทนะครับ ครับ ระหว่างรอทางทีมเขาติดต่อมานะครับ เราก็จะไปสำรวจบริเวณริมฝั่งกันดีกว่านะครับ ว่ามีอะไรน่าสนใจกันบ้างนะครับ ตอนนี้ก็น้ำทะเลนะครับกำลังลดลงเลยนะครับ
นี่
จากเมื่อคืนน้ำทะเลขึ้นหนุนสูงมานะครับ ตอนนี้ก็จะเห็นเป็นแนวเป็นรอยน้ำนะครับ รอยคลื่นที่เคย
ต่อคนหรือว่าต่อ
ขึ้นสูงมานะครับ สวยงามมากนะครับกระบี่นะครับ ก็เป็นจุดเช็คอินนะครับ แล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับที่สำคัญเลยนะครับ มีนักท่องเที่ยวแล้วก็ชาวต่างชาติเยอะแยะนะครับ ใช่เหรอ ตอนนี้นะครับเราก็ได้เดินมาที่ชายฝั่งท่าเรือนะครับ ก็เมื่อกี้นะครับพนักงานเขาติดต่อกลับมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปขึ้น เรือนะครับ แล้วก็เขาจะพาไป ท่องเที่ยวนะครับ ทั้งหมด 4 เกาะด้วยกันนะครับ ใน1ทริปนะครับที่เราได้จองเอาไว้นะครับ ก็สามารถจองได้นะครับผ่าน Facebook Fanpage หรือว่า สามารถโทรเข้ามาจองได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะ
อ่าวนางปริ้น
เดินไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงนะครับ
เนี่ยลำเนี่ยลำผีเสื้อเกี้ยวกันนี่ อย่างก้อนเดี๋ยวเขาเอาบันไดลงให้ ใช่ไหมคะ
ตอนนี้นะครับก็เป็นเวลาประมาณ 8 นาฬิกานะครับ เราก็ได้ขึ้นเรือเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับก็ จะไปยังเกาะแรกนะครับ ก็คือ ทะเลแหวกนะครับ ก็เวลานี้นะครับน้ำทะเลนะครับ ก็กำลังแหวกพอดีนะครับ เราก็จะเห็นเป็นชายฝั่งนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ถึงกันแล้วนะครับ ที่ทะเลแหวกนะครับ จะเห็นได้ว่ามีคนนะครับเหมือนเดินอยู่บนทะเลเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปดูใกล้ๆกันดีกว่านะครับ ว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ น้ำทะเลนะครับก็กำลังหนุนขึ้นสูงเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้แต่ว่าน้ำใสมากเลยนะครับ วิวก็สวยมากเลยนะครับ อย่างที่เห็นในวิดีโอเลยนะครับ ของจริงสวยกว่านี้อีกนะครับ อยากให้ทุกคนได้ มาท่องเที่ยวกันดูนะครับ เราจะเห็นบริเวณฝั่งนะครับ น้ำทะเลนะครับกำลังแหวกอยู่นะครับ ตอนนี้แล้วก็ น้ำทะเลเนี่ยกำลังจะขึ้นสูงเรื่อยๆแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ8 โมงครึ่งนะครับ ก็น้ำก็จะขึ้นสูงนะครับบริเวณประมาณ9โมงนะครับเราก็จะไม่เห็นฝั่ง ที่เรายืนอยู่เลยนะครับ ตอนนี้น้ำก็กำลังขึ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปเกาะ ฝั่งนู้นกันดีกว่านะครับ วันนี้นะผมก็ได้ทา ครีมกันแดดนะครับของ Artistry นะครับ ก็ เป็น UVB UVA นะครับ Protect บวกบวกบวกเลยนะครับ 50 บวกนะ SPF 50 นะครับ ตอนนี้นะครับน้ำก็กำลังขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาช้าไปนิดหนึ่งนะครับ นี่เราจะเห็นเป็นช่องทางเลยนะครับ ต่อไปนะครับเกาะที่ 2 ที่เราจะไปนะครับ เราก็จะไปเกาะไก่นะครับ ซึ่งเกาะไก่นะครับก็ลักษณะจะเป็น หินนะครับที่ รูปร่างคล้ายกับ ไก่ตัวผู้เลยนะครับ เห็นจากด้านข้างนะครับ แล้วก็ เราก็จะไป ดำน้ำนะครับ ดูปลาบริเวณนี้เลยนะครับ ตอนนี้นะครับเราใกล้จะถึงกับเกาะไก่กันแล้วนะครับ นี่นะครับลักษณะนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ดูนะครับบริเวณ หินนะครับที่ยื่นออกมานะครับ คล้ายๆกับหัวของไก่เลยนะครับ วันนี้น้ำเกี้ยว น้ำเกี้ยวกันไง ฮะ ห้วยเลย ทะเลสีสวยมาก ไปนะครับเกาะที่ 3 ที่เราจะไปกันนะครับ ก็คือเกาะปอดะนะครับ ไกด์ก็จะพาเรานะครับไปถึงฝั่งเลยนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศแล้วกันนะครับเป็นไงบ้าง ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงชายฝั่งของเกาะปอดะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศนะครับว่าเราอยู่บนเกาะแล้วมองโขดหินนะครับเป็นยังไงบ้างนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ อยากให้ทุกๆคนได้ชมบรรยากาศนี้ด้วยนะครับ เห็นเหมือนที่ผมเห็นไหมครับตอนนี้ อลังการงานสร้างมากเลยนะครับ สีน้ำทะเลกับท้องฟ้าแล้วก็แสงนะครับตกกระทบกันสวยงามมากเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเกาะปอดะนะครับ ก็บรรยากาศร่มรื่นมากเลยนะครับข้างใน ซึ่งเป็นเกาะหนึ่งนะครับในจังหวัดกระบี่นะครับที่ ได้ จัดทริปมานะครับทั้งหมด4เกาะนะครับ อันนี้ก็เป็นเกาะที่3แล้วนะครับ เกาะนี้ก็มีลักษณะใหญ่กว่าเกาะที่ผ่านๆมานะครับ แล้วก็มีจุดเช็คอิน มีจุดนั่งนะครับ ถ่ายรูปนะครับ แล้วก็มีจุด ไว้รับประทานอาหารนะครับ โซนทางนี้นะครับก็จะมีของกินด้วยนะครับ เป็นร้านอาหารนะครับ ตอนนี้เราก็ได้แวะ กินมาม่านะครับคัพละ 40 บาท บรรยากาศร่มรื่นมากเลยนะฮะ ต้นไม้เยอะมากนะครับเกาะนี้ สีน้ำทะเลแบบอลังการมากเลยนะครับ สวยงามมากนะครับ ก็เป็นทะเลฝั่งอันดามันนะครับ ตรงนี้นะ มีนักท่องเที่ยวนะครับฝรั่งนะครับนอนอาบแดดเยอะแยะนะครับ แล้วก็ เดินสำรวจบริเวณเกาะก็เยอะแยะเหมือนกันนะครับ ต่อไปนะครับเกาะสุดท้ายนะครับที่เราจะไปในวันนี้นะครับก็คือ ไร่เลนะครับ ก็เป็นหนึ่งเกาะที่มีชื่อเสียงนะครับมากมายนะครับ ก็มีนักท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศ บนเกาะกันดีกว่านะครับ จะเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่นะครับเราก็อยู่กันที่ หาดไร่เลนะครับ ดูบรรยากาศนะครับ นอกชายฝั่งนะครับ เรือจอดกันเรียงรายนะครับ แล้วก็เห็นวิวทิวทัศน์นะครับ สวยงามมากเลยนะครับ นักท่องเที่ยวเยอะมากนะครับสำหรับ หาดไร่เลนะครับ ข้างในนะก็จะเป็นโซนรีสอร์ทนะครับ แล้วก็เป็น เขาเรียกว่าเป็นคล้ายๆกับ ถนนคนเดินนะครับของเกาะนี้นะครับ ก็มีของกินของใช้นะครับ เสื้อผ้านะครับ แล้วก็ สถานที่พักแล้วก็สถานที่ massage นะครับ เยอะแยะมากมายเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างในดีกว่านะครับ
อยากได้หมวกสักใบ อยากได้หมวกสักใบจัง
ตอนนี้นะครับเหมือนหลุดมาอยู่ต่างประเทศเลยนะครับ เพราะว่าหาคนไทยน้อยคนมากเลยนะครับ มีแต่ชาวต่างชาตินะครับ
ชิวเนาะ
มีต่างชาติเลย มากคนไทยเลยเนี่ย
ไล่เลย คือของกิน ว่าเขาชิวจังอะ
ชีวิตเข้ามาดี
ฮะ
เข้ามาเที่ยวต่างประเทศได้ก็มี
ไม่ใช่เขามาเที่ยวประเทศเหมือนเราไปพม่าแบบนี้เหมือนเราไปลาวอะคือค้าของที่เขาถูกเขาแพงว่า
จุดตรงนี้เนี่ยครับก็จะเป็นแผนที่นะครับไร่เลเบไกด์แมปนะครับก็สามารถมาดูได้นะครับว่าเราอยู่จุดไหนนะครับแล้วก็อยากไปบริเวณไหนนะครับ ก็จบทริปไปแล้วนะครับ1ทริป4เกาะนะครับตะลุย เมืองกระบี่นะครับ ก็ ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมรับฟังนะครับ แล้วก็ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ จะไปที่ไหนก็ติดตามรับชมได้เลยครับ